เฮ้ยดอกไม้เป็นช่อเลยอะโอ้โหทุกคน
อะไรอ่ะอุ้ยดอกไม้ อุ้ยไม่กูมีให้ดอกไม้โอ้
ว่าไงชอบไหม
จริงปะเนี่ย
ชอบไหม
อุ้ยชอบไหมชอบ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 
อุ้ย ชอบ
อุ้ยมีกูมีให้ดอกไม้
เราหรือดอกไม้อะ
ว้า
เอ้ยชอบเราหรือดอกไม้อะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วชอบ ชอบเราหรือดอกไม้อ่ะ คนที่ให้อ่ะคนที่ให้อ่ะ
อุ้ยโอ้โห
ชอบคนที่ให้
ทุกคนเขาบอกคนนี้ให้
แฟนคลับ Official
โอเคนะผมขอกล่าวสวัสดีทุกท่านเกมของ Minecraft นะครับวันนี้มาแปลงร่างเป็นเมงูมินะครับจากเรื่องจูจุสึนั่นเองทุกคน คือวันนี้เราจะมาแกล้งไอ้ขุนด้วยแต่ทีเนี้ยคือไอ้ขุนมันไม่อยู่เราก็จะเอาคลิปเนี้ยให้ขุนดูว่าเราจะทำการแกล้งจีบแอร์ไว้ทุกคน เดี๋ยวบอกว่าคือทุกคนก็ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเฟิร์สจะด่าผมคือตอนนี้เฟิร์สก็ฟังอยู่เหมือนกันทุกคนไหนเฟิร์สพูดดิฮัลโหล เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดดิ โอเคโอเคทุกคนไม่ต้องพูดทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าเฟิร์สจะอะไรผมนะเพราะว่าผมได้ขอเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่ต้องแบบเดาดราม่าทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปแกล้งจีบแอร์กันเลยทุกคนก็คือวันนี้แบบเรามี mod มากมายแล้วก็จะมาแบบช่วยแล้วจีบแอร์ด้วยทุกคนนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยก่อนที่ไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ถึง80ไลค์ด้วยนะครับนะแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า
5 4 3 2 1
เฮ้ยทุกคนเปิดคลิปแล้วอะเอ้ยเราเดี๋ยวเราทำ
โอเคครับผมสวัสดีนะจ๊ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง
set day ก่อน
Devil Angel แล้วสกอร์มาหวยครับก็เป็นครั้งแรกในการทำคลิปนี้เลยใช่เราอยู่ในโลกของ Minecraft ที่มีแต่มดที่แบบว่าดูแบบ
อ่ะฮะ มีแต่อะไรอะ
รวมๆกันปนๆกันอยู่แต่ไม่เป็นไร
จริงอะรู้ mod อะไรของมันไม่รู้อะทุกคนคือแบบว่า
พอดีแบบ ก็แบบได้คอมมาใหม่แล้วแบบขอเหือนิดนึงอยากได้คอมแรงมานานแล้วก็อันดับแรกของเราก็คือ
เขาพูดอะไรอะ ฮะเขาพูดอะไรวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟัง
สิ่งแรกทำในโลกนี้ก็คือต้องเนาะตัดไม้ใช่ต้องตัดไม้แล้วก็หาที่สร้างบ้านผมต้องลงอยู่ในนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาอัดคลิปครั้งแรกใช่ปะเขาผมจำได้ว่าเขาเคยอัดคลิปกับผมแล้วนะอะไรคลิปช่วยกงช่วยกิ๊กบุกบ้านลุงตู่เอ้ยไม่ใช่บุกบ้านลุงประยุทธ์เอ้ย
ใช่ โอ้ยไม้ วุ่นวาย ของมั้ง
ประหยัดเอ้ยถูกแล้วเดี๋ยวจะดราม่าเอ้ยโอเคเฮ้ยเราสุดเดิมทุกคนให้เขาตัดไม้ไปก่อน
เด ตัดไม้ยาวไป เอ้า
เราก็จะเห็นวิว
ไม่มีอะไรมากวนใช่ไหมปล่อยไปเอง
ไม่มี
เสียงอะไร
ตัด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 
สุดดีเสียงอะไร
ตัด
ไม่เหลือคิดไปเอง
เอาอีก
ว่าทำไมเอ็นวิวอยู่ตรงนี้เอ๊ะ
โอเคโอเคคือตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาจีบแล้วแต่ว่าเราขอดูสถานที่ก่อนอ๋อทุกคนผมนึกมุกจีบแล้วละผมนึกมุกจีบแล้วละ
ทำไม เอ๊ะ อะไร อะไรเนี่ยผีหลอกปะเนี่ย ไม่ผีไม่ผีหลอก อะไรไม่เคยจะหลอกกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะแบบแกล้งให้ไม้เขาอ่ะนะ
อย่า หาทำเฮ้ยไม่จะมาแสงนี่อะไร
โอเค
อุ้ย
ช่วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา
อุ้ย
นมมาแล้วก็
บล็อกไม้อุ้ยลอยได้
หาเขาเลยทุกคนหาเขาเลยหาเขาเลย
อะไรไม่เห็นอะไรแบบๆอะไรแบบๆเนี่ยเริ่มหลอนไปหมดแล้วไงไงเรียกชื่อคุณพุทธเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยนั่นเป็นตรงนี้ใช่ไหม
เงี้ยเฮ้ย เฮ้ยไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นตรง
หล่อไหม
ไงเจ ยงไงเจหล่อไหมเฮ้ยแน่นอนแม่ประจำเราต้องหล่ออยู่แล้ว
โคนิจิวะ <laughs> โคนิจิวะ
โคจินิโคจิวาเดส
อุ้ยโอ้โหมีการตอบกลับด้วย
อ่าหายอะไรไม่ลืมพูด
วอไอนี
อืม
<laughs> วอไอนี
นี่อะไรนี่อันนี้คืออะไร
ไอนี วอไอนี
我爱你我爱你ผมมาทุกภาษาเลยไหม
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมวอไอนีแปลว่าอะไรหรอแปลว่าอะไรหรอ
มาทุกภาษาเออ ฮัลโหลแปลว่าอะไรเหรอ我爱你
แปลว่าอะไร
เออแปลว่าอะไรแบบเพิ่งเรียนไปมันแมปจนลืมไปแล้วโอ้ยอย่าตี
โอ้ทุกคนเขาแบบเขาแกล้งลืมอ่ะจริงๆเขาแบบจริงๆเขาจำได้เว้ยแล้วภาษาบอกรักญี่ปุ่นอะไรว่า
ตีทำไมเราทำอะไรผิด ตั้งแต่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยไม่ได้ไปนี่ไม่ได้ไปป่าเออเขาเรียกว่าคำสาปทำอะไรที่นี่นี่
ปราบไปแล้วปราบไปแล้วอันนี้
อืม ป่าบแล้วอ๋อ
มาทำอะไรอ่ะ
ว่างๆใช่ไหมเลยแบบมาเดินเล่นอันนี้มาทำอะไร
ใช่ใช่มันเดินเล่น
อ๋อมา survey ที่นี่แหละมา survey ในเซิร์ฟก็จะมาหาอะไรทำเล่นๆเหงาๆอ่ะ
อ้าวเหรอ พอดีเดินมาเล่นๆก็เจอคน
อ๋อดีมาเดินเล่นนะ
น่ารักแถวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนขุนโกรธได้เราเลย
ยังไม่เลย แล้วคุณจะไปไหนหมดหรือว่ามาคนเดียว
อุ้ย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 
คนน่ารักแบบนี้เอ้ย เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยในกลุ่มนี้ก็แบบปากหวานดีเหมือนกันนะเนี่ยถึงแม้ในเรื่องจะเงียบๆก็เถอะ
เอ้ย อะไรนะปากหวาน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่
เหมือน
ปกติมีกลุ่มนี้เขาดูแบบเงียบๆนะทำไมรอบนี้มาดูแบบ
แฟนเธอไหม เหมือนแฟนเธอไหมเหมือนแฟนเธอไหมปากแหวนเอ้ยปากแหวนอะไร
แปลกแนว แปลกแปลกแปลกใช่ไหมเอ้ยรู้ได้ไงรู้ได้ไงเรามีแฟนรู้ได้ไงเรามีแฟน
เอ้ามีแฟนแล้วเหรอ
รู้ได้ไง เอาอะไร
มันก็แค่คำถามลองเชิง
มีแฟนแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรมีมี มีจริง
เอาไม่มีโอ้ไม่มีไม่มีไม่มีแฟนโอ
มี มันแค่คำถามลงเชิงมีจริงๆมีจริงเหรอไม่มี
้ ไอ้ขุนมึงโดนแล้วไอ้ขุน ไม่มีจริงๆหรอ
ใช่มีจริงๆเหรอ
เราให้ของเราให้ของ
อืมจ้ามีไหมเราให้ของให้อะไรเหรอ
ถ้าไม่มีให้ของของดีด้วยถ้าไม่มีให้ของให้ของดีด้วย
อะไรให้ ถ้าให้ของดีเลยไม่มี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 เลยไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้ ไม่มีนะไม่มีนะโอเคโอเค
ไม่มีเลยไม่มี โสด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 ยาวไว้ยาวปี
โหโสดเลยอ่ะแกโสดเลยอ่ะโสดเลยอ่ะเอาไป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 ไม่รู้โอ้โหอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้นี่
ยาวเว้ย ไหนโอ้ อะไรเนี่ยอุ้ย lightning
นี่อันนี้นี่เอา
pixel โอ้อะไรเนี่ย
ไป อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
ไอซ์เฮ้ย
ให้ของโอ้โหทุกคนของดีมากนะแต่ละอย่างอ่ะคือแบบ
เฮ้ยชุดอะไรอะ อะไรเนี่ยโอ้โห
เอาไปเลยเอาไปเลยพี่ผมก็ไม่รู้ว่าของอะไร
เฮ้ยมีบั๊กขึ้นด้วย
มันต้องงี้ดิ
ของเต็มเลยโอ้
แล้วก็ของคิมิซึโนะยายบะมันมีด้วย
นี่ดาบอะไรอะ
ทุกคนนะพวกแบบว่าคิมิซึโนะเนี่ย
lightning sword ไหม มีเอฟเฟกต์ติดด้วย
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก นะ
slow field night mission ว้าว ว้าว
แล้วทันจิโร่ทันจินี่เอายูนิฟอร์มทันจิโร่ไปใส่ไป
อะไรเนี่ย ทำอะไรได้ ทำอะไรได้เจออะไรอะไร
โอเคแล้วก็เอาทันจิโร่นี้ไปใส่เอาไปหมดเอาไปหมดโคตรมั่วทุก
อะไรนี่ โอ้ยเสื้อเสื้อทันทีโร่
คนเป็นไงโอ้เข้าไหมอ่ะผมไม่เห็นเข้าเลย
ไม่มีนี่ด้วย ว้าว ไปเอานี่แหละเฟี้ยว
อุ้ยโอ้โหทุกคนเหมาะเขามากเลยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะอุ๊ย
เอานี่แหละเฟี้ยวสุดละ เอานี่แหละเฟี้ยวเฟี้ยว
ทำไม
เฟี้ยวดี
ใส่แล้วเข้าจังเลย
อุ้ยทำไมใส่แล้วก็จังเลยโอ้ย อุ้ยทำไมเขินเนี่ยชมเนี่ยไม่เขิน
เสื้อ ใส่เสื้อว่าเข้าแล้ว
ชมเมกันมีชมเนี่ย
ใส่เสื้อว่าเข้าแล้วเอาพอทุกคนมามุกละ
ใส่เสื้อว่าเข้าแล้วใส่เสื้อเหรอเสื้อทันจิโร่อะนะเสื้อเนี่ย
อยากโดนเรา
หรือว่าเสื้อที่
<laughs> อยากโดนเราใส่ใจบ้างไหม
อืม
ทุกคนอยากทดลองใส่ใจบ้างไหมเย็ด
อืม อยากโดนเราใส่ใจบ้างปะเฮ้ย
โอ้โหเขินเลยเขินเลย
จะยังไง
เย็ดไอ้ขุนมึงเล่นได้แบบกูหรือเปล่าเอางี้ดีกว่ากูนี่มันปรมาจารย์จริงเลยว่ะแม่งโคตรเท่เอาเดี๋ยวเราตอบคำถามตามเรามาตามเรามาตามเรามาทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาไปหาเครื่องบินนะทุกคนนะ
อะไรอ่ะ ได้นะได้นะได้ได้ได้ อืม เอ๊ะ อ๋อตอนลงมันมาตามมา ตามไปไหนอ่ะ ตามไปไหนไปเนี่ย
นี่ตามมา
นี่
นู่น
มันเดินลงสโลว์แบบเออเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยน่าคุ้นๆเออ
จัดการมันจัดการมัน จัดการมันโอ้โหเสียงโคตรดัง
น่าคุ้นๆให้เราฆ่าทันจิโร่นะใช่ไหม
ฆ่าเลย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 
ใช่แหละโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยปลายวาลีอุ้ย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 
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยจะตายจะตายจะตาย
โอ้โห
จะตายไม่โอ้จะตาย
โอ้อะ
โอ้โอ้โอ้
ตายเอาตายเฉยเลยอะแก
ไม่ อันจิโร่เหิดเกินอะไรไม่ได้ต้องใส่เกราะแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ต้องใส่เกราะแล้วเลยไม่ไหว
มันฆ่าเธออะ
ต้องใส่
เห็นไหม
ไม่ได้ใช่มันฆ่าเราอะ
เรา ใจดีกว่าเธออีกเราจะดีกว่าเธอเอ้ยเราใจดีกว่ามันอีก
ไม่ทันจิโร่เก่ง เราไม่ได้ เราใจดีกับเธออีกได้ดูดิทันจิโร่ดีฆ่าเราดีก็ฆ่าเรา
เราเขียนผิดเราเขียนผิดเราเขียนผิดนี่เห็น
เออ ทันจิโร่
เครื่องบินไหมเห็นเครื่องบินไหม
อุ้ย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 เนี่ยมันหันดาบใส่อ่ะไปดีกว่า
เห็น เครื่องบินไหมเห็นเครื่องบินไหมนี่เห็นเครื่องบินไป
เครื่องบินไหมทำไมอยู่
เห็นไหม
มาทำอะไรได้ไหมเครื่องบิน
ถึงมันจะลอยอยู่บนฟ้า
ทำไมเครื่องบินทำอะไร ถึงมันจะลอยอยู่บนฟ้า
แต่เราก็
ถึงจะลอยอยู่บนฟ้านั่นก็ตอนนี้ แต่เราก็
คว้ามันมาให้เธอไม่ได้นะ
อะไรก็อะไร
<laughs> ให้เธอไม่ได้หรอก
ก็อะไรอะไร อะไรอะไรคว้ามันมาให้เธอไม่ได้หรอกโอ้ยแบะแบะ
แบร แบแบเอาดิเอาดิแล้วอะไรอย่างนั้นทุกคน
แบะ แบะแบะ แบะ
คว้ามาให้เธอไม่ได้หรอกแต่เรายังไม่จบเท่านี้ทุกคนนะ
อืม แบะแบะอืมอืมอืม
มันจะมีนี่อยู่ทุกคนโอ้ยอย่าตีเราอย่าอุ้ยอย่าตีเรา
อืม อุ๊ยไม่เลยไม่เลยตีเราตีไม่เบาเอ้ยไม่ใช่ไม่ตีตีไม่แรงตีแบบเบาๆเอง
ตีเราทำไม เรามีอะไรให้เดี๋ยวทุกคนเราให้ดอกไม้เขาก่อนดอกไม้
ตีเบาๆเอง อะไรเราไม่เคยตีใครไม่เคยทำร้ายใครแรงๆด้วยเอามีอะไรให้ให้อะไรให้อะไรอะไร
อุ้ยดอกไม้เป็นช่อเลยอะโอ้โหทุกคน
อะไรอ่ะเฮ้ยดอกไม้ เฮ้ยไม่ปรุงนี้ให้ดอกไม้โอ้
ว่าไงชอบไหม
จริงปะเนี่ยเฮ้ยชอบไหมชอบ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 
ชอบไหม อุ้ย ชอบ
เฮ้ยมีตรงนี้ให้ดอกไม
เราหรือดอกไม้อะ
้ทุกคน
เอ้ยเจ้าเราหรือดอกไม้อะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชอบ ชอบเราหรือดอกไม้อ่ะ คนที่ให้อ่ะคนที่ให้อ่ะ
อุ้ยโอ้โห
ชอบคนที่ให้อ่ะ
ทุกคนเขาบอกคนนี้ให้โอ้โห
นี่
โอ้ทุกคนเราพิมพ์มั่วๆโอ้
โอ้โห พิมพ์ไม่ถูกว้าวว้าว
เราก็ชอบเธอนะแบบแค่เดินผ่านมาก็ชอบแล้ว
ว้าว เฮ้ย เราก็ชอบเธอนะ
หมายถึง
แบบแค่เดินผ่านมันก็ชอบแล้ว
ทันจิโร่ข้างหลังอะ ข้างหลัง เอ้ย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 
ไม่ถึงไฮเจโร่ข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน ไม่ไหนอ๋อ
เธอแหละ
เออใช่ อะไรเนี่ยเล่นมุกหมอเล่นมุกหมอเออแหละไอ้
<laughs> โอเคเดี๋ยว เล่นมุกแป๊กได้เดี๋ยวก็ตัดให้หรอกเฮ้ยอันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยเล่นมุกเป็นกับเขาด้วยเนี่ยเล่นมุกเป็นกับเขาด้วย
จริงๆเล่นเป็นนานแล้ว
ถึงมุกบางมุกถึงบางมุกมันจะเล่นมากไม่แปลกมากก็จริงๆเล่นเป็นนานแล้วอ๋อแต่เก็บไว้ใช่ไหมเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่เล่นเป็นเก็บไว้เก็บไว้เก็บ
เก็บไว้ไม่ให้ใครรู้
ไว้เล่นกับเธอคนเดียว โอ้
เก็บไว้ให้กับเธอคนเดียวโอ้ย
ยเย็ด เย็ดเอาอะ
อะไรอ่ะ
ต่อทางขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาไม่ต้องต่อให้เดินแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ไม่ต่อให้เลยด้วยอ่ะ โอ้
TP เข้ามาข้างล่าง
ไปนู่นแล้ว ต้องขึ้นไปใช่ไหมนะใช่
โอเค TP มานี่โอเคมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลย
เธอ
อีสั่งเขาเจอ
เห็นวิวไหมเห็นวิวไหมเห็นวิวไหม
เห็นวิวไหมเห็นทำไมลึก
Will you marry me ไง
ไหน ทำไม
Will you marry me ไปดิ เย็ด
With her and will you marry me? Yes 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 yes
君の虜になって しまえば。
yes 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 yes
โอ้โหเย็ดเลยนะ no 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 no
No no no
หมายถึง
why why เราก็ตอบแล้ว
ซอมบี้
ไม่ถึงซอมบี้โอ้ยอย่าเดี๋ยว
เออหยอกหยอกหยอกโอเคโอเคอุ้ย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 อะไร
โอ้ใส่ตัวเอง
อ๋อทำใครทำอะไรเธออะทำอะไรเธออะเดี๋ยวเราจัดการให้นะ
โอ้โห เปล่าเสกไฟฟ้ามาไม่ใช่เสกสายฟ้ามาจากไฟฟ้าไงเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคทำร้ายตัวเองเหรอได้เลยได้เลยทำร้ายตัวเองใช่ไหม
มันผ่าลงมา เดี๋ยวเราจัดการให้การ
ได้ได้ได้เดี๋ยวทำร้ายตัวเอง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำร้าย ทำร้ายตัวเองโอ้
โอ้ย
เราจัดการคนที่เราจัดการให้แล้ว
โอ้ย
คนที่
อะไรเนี่ย
ทำเธอ
จัดการให้แล้วไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ว่าจัดการถูกคนที่ทำคือใช่
อุ้ยไม่โอเคเดี๋ยวมันไหม้นะ
ใช่เหรอไม่น่าใช่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เราจัดการให้แล้วคนที่ทำร้ายเธอเฮ้ยเธอ
เฮ้
เรามีอย่างท้ายจะให้แล้วมีอย่างสุดท้ายแล้วจะให้แล้ว
เฮ้ เมียสุดท้ายจะให้แล้วให้อะไรนี่ ให้อะไรให้อะไร
ขึ้นไปจุดสูงสุดเดี๋ยวเราไปให้ของเขาข้างบนนะทุกคนนะเราจะมีแบบว่ามีสารจาก
เป็นตัวสูงเลย โอ้โห เขา บินไปนู่นแล้วทุกคนเขาบินไปนู่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแบบว่านี่มีป้าย
ใช่เขาทิ้งเราไปไหนไม่รู้แต่เราก็จะรอเขาอยู่ตรงนี้ตลอด
แบบว่า จากขุนนี่แบบว่าเนียนๆ
รออยู่แบบ ข้ามมหาเอ้ยข้ามมหาสมุทรรออยู่บนเขา
ทำไมเธอทำแบบนี้
อะไรไม่รู้แต่ย่อรอแล้วกันเดี๋ยวแบบเผื่อตก
โอเคโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเราให้เขาขึ้นมาตรงนี้นะโอเคนะทุกคน
อุ้ยดีย่อไว้กันเนี่ยอยู่บนข้างบนสุด
มีคน ฝากข้อความมาไปดูเลยมีคนฝากข้อความมา
มีคนฝากข้อความมาต้องไปฝาก
จากคุณทำไมเธอทำแบบนี้
จากขุนทำไมถึงไม่เธอทำแบบนี้เฮ้ยไอคือขุนอะ เฮ้ย
<laughs> ไง
เอ๊ะคุณได้ไงอะ เฮ้ยอะไรทำอะไรยังไม่ทำอะไรผิดยังไม่ทำอะไรผิดเลย
อุ้ยไม่ทำอะไรผิดเลยโอ้ย
ยังไม่ทำอะไรผิดเลย
โอ้ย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 
เนี่ยโอ้ผมแค่มาบอกรักเมนตัวเองผมอะไร
โอเคทุกคนเราจะไปเฉลยดีกว่าว่าเราไม่ใช่เมงูเมียเราเป็นแบบว่าเราเป็นBossLPนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราฟ้องขุนแน่ฟ้องขุนแน่ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายแล้วทุกคน
ผมผิดอะไร หาย โอ้ยโอ้ยอย่าฟ้อง
ดูดิคนแบบเนี้ยทุกคนไม่ไหวเลยโอเคก็
ไม่ โอ้ยแย่แล้วโอ้ย
ขอบคุณทุกคนมากที่ดูโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับไหนบ๊ายบายคนดูดิ
ไอ้ บ๊ายบายจ้า
โดนขุนแน่
ไม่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 